ในเมืองหลวงกรุงเคียฟ ผู้คนกำลังสร้างเครื่องกีดขวางโลหะขนาดยักษ์ที่เรียกว่าเม่น เพื่อป้องกันรถถังของรัสเซีย ไปรับชมรายละเอียดกันค่ะ ขณะที่กองทหารรัสเซียใกล้กรุงเคียฟ เมืองหลวงของยูเครนเมื่อวันพฤหัสบดี คนงานจากบริษัทก่อสร้างในท้องถิ่นทำงานกันหนัก แต่ไม่ใช่สร้างบ้านและสำนักงาน เป็นการสร้างเครื่องกีดขวางโลหะขนาดยักษ์ที่เรียกว่าเม่น
Начнем с того, что
เริ่มต้นความจริงที่ว่าในวันแรกเมื่อรัสเซียโจมตียูเครนอย่างตลบตะแลง เมื่อพวกเขาเริ่มข้ามพรมแดน เมื่อเมืองใกล้ๆนั้นลุกเป็นไฟ เลือดในตัวพวกเราชาวยูเครนทุกคนก็เริ่มเดือด ในฐานะเป็นผู้ก่อสร้างเราเข้าใจว่าเราไม่รู้วิธีการต่อสู้ แต่เราน่าจะมีประโยชน์
นี่เป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งที่พลเรือนยูเครนสนับสนุนกองทัพ ขณะที่พวกเขาพยายามขับไล่การรุกรานของรัสเซีย นอกจากนี้ก็มีการก่อตั้งหน่วยป้องกันภัยพลเรือน และกองทหารอาสาสมัครอิสระทั่วประเทศ
Украина победит.
ยูเครนจะชนะ ผมมั่นใจว่ายูเครนจะชนะ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศของเราทำให้ประชาชนเป็นหนึ่งเดียวกันโดยสมบูรณ์
You need to understand.
คุณต้องเข้าใจว่าเราเป็นชาติ ทุกคนรู้ว่าจะทำอะไร นั่นคือเหตุผลที่ปูตินเอาชนะไม่ได้ เราจะชนะ
ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา จำนวนผู้ลี้ภัยที่หนีออกจากยูเครนเพิ่มขึ้นมากกว่า 1 ล้านคน ทหารรัสเซียและพลเรือนยูเครนหลายร้อยคนเสียชีวิต และรัสเซียเองก็ถูกโดดเดี่ยวทางเศรษฐกิจอย่างไม่เคยมีมาก่อน